สวัสดีครับสวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้นะครับ จะมีทุกๆวันนะครับ ออกทุกๆวันเลยนะครับ เวลาประมาณสองยามครึ่งนะครับ ก็คือเที่ยงคืนครึ่งของทุกวันทุกวันนั่นแหละประมาณนี้นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ กดติดตามใครที่กดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดอีกนะครับ กดแชร์เอ้ยกดกดถูกใจนิ้วชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ ดวงดีเฮงเฮงไม่เจ็บไม่จนมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทรัพย์มากขึ้นมโหฬารเลยนะครับ ทวีโชคดวงดีโชคดีนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ทวีสุขอ่ามีความสุขนะครับ มีความสุขนานๆนะครับสุขขอไข่นะครับ ไม่ใช่สุขกอไก่นะ สุขกอไก่ก็ คือบักฮุ่งสุขละประมาณนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะว่า มีอะไรบ้างนะครับสำหรับ สำหรับสำหรับสำหรับ ดาวโจนส์คืนนี้นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี คืนนี้นะ อ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับอืม ยืบ ดาวโจนส์ วี ไอ พี แปดเก้าศูนย์นะครับ เน้นที่ แปด เก้านะครับ แปดสองสองแปดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดนะครับ สามเก้าเก้าสาม สี่เก้าเก้าสี่ห้าเก้าเก้าห้าหกเก้าเก้าหกนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ ส่วน สายรูดนะครับสายรูด สายรูดก็ เหมือนกันนะครับ รูดแปดกับเก้านะครับ ส่วนใครชอบศูนย์ก็รูดไปได้นะครับประมาณนี้นะดาวโจนส์ วี ไอ พี เลขสูงนะเออประมาณเลขสูงมันก็คู่กับเลขต่ำเหมือนกันนั่นแหละเหมือนเดิมนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าต่ำกับสูงจะอะไรจะมาหลักหน้าเท่านั้นแหละ หลักหน้าก็คือหลักสิบนะครับอ่านี่ ชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปก่อนนะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอขอให้ทุกท่าน เฮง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 นะครับเที่ยงคืน ครึ่งนะลุ้นๆกันนะครับใครที่ยังไม่นอนนะใครนอนแล้วก็มาลุ้นตอนเช้าเอาก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ